โปเกม่อนโอเมก้ารูบี้ พากย์ไทยจริง ๆ นะ ตอนที่ 60 การเดิมพันด้วยชะตาของโลก
จบ แล้วเหรอ ยินดีด้วยนะ ยูกิ แล้วก็ขอบใจนะ ประวัติศาสตร์เลือกนายแล้ว ความจริงคือเรควาซ่าเลือกนาย ไม่ใช่ฉัน แต่ว่า ตอนที่ฉันไม่รู้ว่าจะพูดยังไง ฉันว่าฉันเข้าใจนะว่าทำไม ต่อจากนี้ นายเป็นผู้สืบทอดเรื่องราวของพวกเราแล้ว และฉันขอส่งต่อกุญแจสุดท้ายแห่งพลังที่แท้จริงของเล็กวาซ่าให้นาย ท่าไม้ตายที่มีเพียงท่านที่เรียนได้ มังกรเสด็จสู่สวรรค์ เรียบร้อย ฉันว่า ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่ฉันจะทำหน้าที่สุดท้ายในฐานะผู้ดูแลตำนาน นายได้ถือครองพลังของเล็กวาซ่า และนายต้องพิสูจน์กับฉัน ว่านายสามารถควบคุมพลังนั้นได้ ในการ battle นี่คือหน้าที่สุดท้าย หน้าที่ของผู้ดูแลตำนานแห่งชาวดาวตกคนสุดท้าย แสดงให้ฉันเห็นว่านายเหนือกว่าท่าน ผู้เป็นประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่เรายึดถือมาจนถึงทุกวันนี้ จังหวะชีพจรของฉัน รู้สึกได้เลยว่ามันกำลังเต้นแรง ใช่ ฉันรู้สึก ตื่นเต้น ที่สุด ฮ่า นี่แหละ ลูเมลเกิลฉันเลือกเธอ
รบกวนด้วย และควาซ่า วิวัฒนาการ ร่างเมกา เมกาเรควาซ่า มังกรเสด็จสู่สวรรค์
กาจิโกลัส ฉันเลือกนาย
เมกาเรควาซ่า คลื่นมังกร
ทิวทาลิส ฉันเลือกเธอ
คลื่นมังกร
ออนเวิร์นฉันเลือกเธอ
เมกาเรควาซ่า คลื่นมังกร
โบมันเดอร์ ฉันเลือกนาย วิวัฒนาการร่างเมกา
เมกาเรควาซ่า มังกรเสด็จสู่สวรรค์
เมกาโบมันเดอร์ ดราก้อนครอ
เซอร์ไนท์ฝากด้วยนะ
เมกาโบมันเดอร์ ใช้ท่ากัดขย้ำ
เซอร์ไนท์ใช้ท่ามูนฟอส
เป็นอย่างที่คาดหวังเลย ยูกิ ฉันว่า ตอนนี้คงเป็นภาระของนายแล้วล่ะ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว ยูกิ นายควรจะสามารถจัดการดาวเคราะห์น้อย ที่ปรากฏบนดวงดาวได้ นายกับเรควาซ่า ฉันขอมอบหน้าที่นี้ให้นาย ผู้สืบทอดคนใหม่ของเรา ผู้สืบทอดยูกิ นายกับเรควาซ่าจะต้องปกป้องธรรมชาติ โปเกมอน มนุษย์
ไปเลยควิกบอล อ้าวได้เฉย ดีออกซิส โปเกมอน DNA ประเภทพลังจิต DNA ของไวรัสในอวกาศเกิดการกลายพันธุ์อย่างกระทันหัน เมื่อสัมผัสกับลำแสงเลเซอร์ และส่งผลให้ดีออกซิสเกิดขึ้น อวัยวะที่เป็นผลึกบนหน้าอกของโปเกมอนตัวนี้ ดูเหมือนจะเป็นสมองของมัน คุณได้รับจดหมายจากชิกานะ
ในที่สุดฉันก็จบทุกอย่างได้แล้ว ขอบใจมากนะ ฉันว่าจะใช้เวลาเพื่อพยายามตามหาความเป็นไปได้ที่จะเริ่มต้นใหม่ เพื่อบางสิ่งที่เคยสูญเสียไป แล้วพบกันใหม่นะ ฮิกานะ เย้
Yes
สำเร็จ ค่าพลังงานที่อ่านได้ ดูเหมือนจะกระจายออกไป ก็ยังชั่ว เรายืนยันได้
รอดแล้วรอดแล้ว
ว่าดาวเคราะห์น้อยถูกทำลายแล้วค่ะ
ศาสตราจารย์ ดาวเคราะห์น้อย ดาวเคราะห์น้อยมัน ขอบคุณพลังที่เหนือกว่า ใจเย็นหน่อยสิ โอ้ยล้อเล่นนะฉันดีใจมากให้จุ๊บเธอยังได้เลย เราทำได้ เราทำได้จริงๆ <laughs> ความสำเร็จเป็นของเรา ขอบใจนะ ยูกิคุง
งั้นผมไปก่อนนะครับ คุณแม่ คุณพ่อ
เดี๋ยวก่อนสิ มิสุรุ
จริงด้วย ลูกโอเคเหรอ ลูกเพิ่งเจอปัญหาตอนอันธพาลบุกมาไม่นานนี่เองนะ
สบายมากครับ โปเกมอนกับผมน่ะ พร้อมเจอทุกเรื่องเลย เห็นไหมครับ ยูกิเอาคีย์สโตนกลับมาให้ผมแล้ว และเซนริซังก็มอบตั๋วรีสอร์ทที่น่าสนุกมาให้ด้วย ผมรอที่จะไปไม่ไหวแล้ว
ตายตาย ไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าจะมีวันที่พ่อเป็นห่วงมิสุรุมากเกินไป
จ้าพ่อ แต่ลูกดูเหมือนมีความสุขมากเลย จนแม่อดไม่ได้ที่จะมีความสุขไปด้วย
หืม หืม อืม หืม อืม โอ้ย คุยไปไม่ถึงไหนกันพอดี ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ งั้นผมโฮมุระ ขอจัดการเองละกัน คาการิ
ว่าไง
ขอโทษท่านมาซึบุสะเลย เร็ว แค่พูดว่าขอโทษนะ
ขอโทษค่ะ ท่านมาซึบุสะ ฉันขอโทษ ฉันจะไม่ทำอีกต่อไป ฉันจะไม่ทำอะไรแบบนั้น อีกแล้วค่ะ ได้โปรด ยกโทษ ยกโทษให้ฉันด้วยค่ะ
อืม
ว่า
ทำไมเธอ ก็ได้ ฉันเข้าใจแล้ว คาการิ ฉัน มัตสึบุสะผู้ยิ่งใหญ่ ยกโทษให้เธอ แต่มีเงื่อนไขหนึ่งข้อ
เอ๊ะ
เธอต้อง ยกโทษให้ฉันด้วย คาการิ ฉันไม่คิดมาก่อน ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ว่าเธอภักดีต่อฉันมากเพียงใด และไม่คิดแม้แต่น้อยเลยว่าเธอจะตกใจเพียงใด หรือเจ็บปวดขนาดไหน เมื่อประสบกับคำพูดและการกระทำล่าสุดของฉัน คนที่ทำให้เธอกลายเป็นคนสุดโต่ง ก็คือฉัน ขอโทษจริงๆ เห็นไหมคาการิ ฉันอยากจะเริ่มต้นกับเส้นทางใหม่ ฉันได้เรียนรู้ความจริง จากความผิดพลาดที่ฉันสร้าง พวกคนที่เป็นศัตรูกับฉัน คนที่ไม่เหมือนฉัน และมีความคิดที่ขัดแย้งกับฉัน พวกเขาบอกฉัน ถึงความสำคัญของการทำความเข้าใจผู้อื่น แม้ว่าเราอาจจะสร้างความเจ็บปวดให้กันต่อไปก็ตาม และนั่นถือเป็นเรื่องจริง ไม่ว่าคู่ต่อสู้ที่ฉันเผชิญจะเป็นมนุษย์ โปเกมอน หรือแม้แต่พลังแห่งธรรมชาติก็ตาม ฉันจะก้าวไปข้างหน้า อย่างไม่ลังเล และพบกับศัตรูของฉัน และเราจะค้นหาหนทางในการสรรสร้าง ไม่ใช่ทำลายร่วมกัน หรือไม่ฉันก็หวังอย่างนั้น นี่คือวิสัยทัศน์ที่ฉัน มัตสึบุสะ มีต่ออนาคตของแก๊งแมกมา เธอยังจะมาร่วมการเดินทางนี้กับฉันอยู่ไหม คาการิ
ว้าว้าว้าแน่นอนค่ะฉันไปด้วย
ตายตายร้องไห้หนักเลยทีนี้ อ๋อยอยอยอ จบเรื่องสักที อ๋อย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 อ ฉันยังติดหนี้ที่นายช่วยเรื่องเสาแห่งท้องฟ้าอยู่เลย ขอบใจนะ <laughs> คิดมากไม่สมกับเป็นนายเลย รู้ไหม ประสบการณ์คราวนี้ทำให้ฉันเข้าใจจริงๆอีกครั้ง ว่ามีอีกหลายอย่างเกี่ยวกับโลกนี้ที่ฉันยังไม่รู้ อยากรู้จังว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโฮเอ็นบ้าง หากยูกิคุงไม่ได้มาที่นี่ และช่วยพวกเราเรื่องนี้ ไหนจะเรื่องสุดยอดโปเกมอนโบราณอีก แค่ฉันคนเดียว คงไร้พลังจะหยุดทั้งสองอย่าง ไม่มีใครในโลกที่รู้ทุกอย่างหรอก แล้วก็ทำทุกอย่างไม่ได้ด้วย ไดโกะ ไม่จำเป็นต้องกังวลอย่างนั้นนะ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันไม่ได้ตกใจกับความผิดหวังในศักยภาพตัวเองหรอก แต่ยังไง ยังไงอะไร ฉันคิดว่ายังมีเรื่องที่ฉันต้องรู้ เกี่ยวกับธรรมชาติ โปเกมอน และเพื่อนมนุษย์อีกมากเท่าไหร่ ถ้าฉันยังใช้ชีวิตในโลกอันกว้างใหญ่นี้ ฉันอยากเดินบนโลกนี้ด้วยเท้าตัวเอง มองเห็นมันด้วยตาตัวเอง สัมผัสมันด้วยผิวของตัวเอง ฉันต้องเอาคำแนะนำทั้งหมดที่เคยให้ยูกิคุงไปปฏิบัติ นี่เป็นสิ่งที่ฉันกำลังคิดตอนนี้ ไดโกะ ไม่ใช่ว่านายตั้งใจจะ <laughs> ไม่ต้องห่วงไปหรอก ฉันไม่ได้จะหายไปในทันทีซะหน่อย ฉันยังอยู่แถวนี้ ทำหน้าที่ส่วนหนึ่งของโปเกมอนลีกนั่นแหละ แต่ เมื่อถึงเวลาที่ฉันจะทำตามความหวังของตัวเอง ก็นะ ฉันหวังว่านาย จะอยู่ข้างหลังเพื่อสนับสนุนฉัน ดูเหมือนฉันจะมีตัวเลือกนิดเดียวนะ ฉันขอคำนับต่อความตั้งใจของทายาทผู้เอาแต่ใจ ฉัน มิคุริ จะทำตามที่นายต้องการ <laughs> ขอบใจนะเพื่อน
ชิกานะ จบแล้วล่ะ ทุกอย่างจบแล้ว
ฮิกานะ หลานยายเอ้ย
ยายจ๋า
ลูกทำงานมาหนักมากแล้ว พอได้แล้วล่ะลูก จบสิ่งที่ลูกแบกรับ ปล่อยวางมันไปได้แล้วนะ เพราะทุกสิ่งย่อมมีจุดจบ เมื่อนั้นจึงเริ่มต้นใหม่ได้ นี่คือความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลง ที่ทุกสิ่งบนโลกนี้ไม่ว่าใหญ่หรือเล็ก ต้องยอมรับ เราชาวดาวตกเห็นมาแล้วในประวัติศาสตร์ของเรา เหมือนกับที่ลูกเห็นในชีวิตของลูก ถึงเวลาพักแล้วนะลูก ภาระอันใหญ่หลวงที่ลูกแบกรับมาอย่างยาวนาน ปล่อยวางมันได้แล้วนะ เพื่อในที่สุด ลูกจะได้ก้าวไปข้างหน้าสู่ชีวิตใหม่ ตอนนี้ก็พักผ่อนเถอะ
ค่ะยาย อืม
ผมว่าฮารุกิกับยูกิคุงน่าจะไปถึงแล้วนะ
พี่ก็ว่างั้นนะ วันนี้อากาศดี เด็กๆคงจะได้วิวดาวดีๆแน่เลยค่ะ
แต่รู้ไหม เราดีใจมากเลยนะที่ย้ายจากโจโตมาอยู่ที่นี่ เราว่าการได้พบนาย คุณนายโอดามากิ และฮารุกะจัง คงส่งผลกระทบอย่างมากกับชีวิตของยูกิ
โอ้ เหมือนกันกับฮารุกะของเราเลย ว่างั้นไหมพ่อ
แน่นอน พอกลับบ้านมาทีไร ฮารุกะก็เอาแต่คุยเรื่องโปเกมอนกับเพื่อนคนสำคัญของแกอย่างยูกิคุง พ่อคิดว่าแกคงดีใจมากกับการผจญภัยและการได้เจอเพื่อนที่ดี
ฉันคิดว่าลูกของพวกเราเองก็คงรู้สึกแบบเดียวกันค่ะ ทุกวันนี้แกดูมีความสุขเสมอเลย
เราหวังว่านายจะช่วยดูแลยูกิให้อีกหลายปีหลังจากนี้นะ
บ้า ทำไมล่ะเพื่อน นายไม่จำเป็นต้องขอเลย ไม่มีอะไรทำให้เรามีความสุขได้เท่านี้อีกแล้ว
<laughs> ขอบใจนะเพื่อนยาก
เอาละพ่อ น่าจะถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านแล้วไหม แม่ต้องเริ่มทำข้าวเย็นแล้ว
โอ้จริงด้วย
เด็กๆคงหิวน่าดูเลยตอนกลับบ้าน
ตายละ แม่ไม่ได้วางแผนข้าวเย็นเลย เราทำอะไรกินดีจ๊ะพ่อ
งั้นของโปรดลูกเราดีไหม
น่าทึ่งมากเลย ฝนดาวตกชิชิโกะพวกนั้น สักวันเราจะต้องไปขอบคุณคุณพ่อของนายสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่า ดูสิ เราไม่เคยรู้สึกถึงสิ่งนี้มาก่อน โอ้ เราว่าเราต้องขอบใจยูกิด้วย ดีใจมากนะ ที่ได้มาดูดาวตกด้วยกัน
ประกาศ ขอบพระคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมศูนย์อวกาศโทคุซาเนะ ศูนย์อวกาศใกล้จะปิดแล้ว โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่ลืมสิ่งของก่อนกลับไป
จริงอย่างที่เขาว่าเนาะ เวลาจะผ่านไปเร็วตอนที่เรากำลังสนุก งั้น ไปก่อนนะ ยูกิ เจอกันพรุ่งนี้นะ
ลูกกลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับกลับบ้านจ้ายูกิ
โปเกมอนโอเมก้ารูบี้ เดลต้า episode จบบริบูรณ์ ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตามเกมต่อไปด้วยนะครับ